อ่าก็สวัสดีพี่วิ่งน้องชาว Minecraft ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ อ่า ก็เช่นเคยเหมือนเดิมแหละเนาะ <coughs> ก็วันนี้ก็จะมาสอนเอ่อ ปลั๊กอิน iconomy นะครับ พร้อมวิธีการตั้งค่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็อย่างแรกนะครับก็เข้า Google นะครับ ไหนวะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็เข้า Google เลยครับ พิมพ์ไปว่า ปลั๊กอิน iconomy นะครับ อ่ะ ปลั๊กอิน iconomy นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็เข้าเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างล่างข้างล่างใต้ลิงก์ description ไว้ก็ได้นะครับผม ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ขี้เกียจนะขี้เกียจมากๆนะครับ ก็พอเข้ามาในส่วนนี้นะครับ ก็เลือกเวอร์ชันด้านล่างขวาได้เลยนะครับ ขวาหรือซ้ายวะ ขวา ขวา ซ้าย ขวา ขวา เออ นะครับ อ่ะ ด้าน ด้านตรงนี้นะครับ ก็เลือกเวอร์ชันที่พวกคุณใช้อยู่ในตอนนี้นะครับผม อ่า ดาวน์โหลดเลยครับ อ่า ก็ย้อนกลับมา เปิดย้อนกลับมานะครับ เราจะไปดูในส่วนของ permission นะครับ ใครไม่รู้จัก permission ก็ไปดูคลิปอันที่ผ่านมานั่นเองนะครับ กดเข้าอันนี้เลยนะครับ ก็ในขณะที่รอนะครับขึ้นแล้ว อ่า ก็พอขึ้นนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ อ่า ปล่อยมันก่อน ครับ ก็เอาปลั๊กอินเนี่ยมาใส่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่า ใน ในโฟลเดอร์ปลั๊กอินนะครับ เราจะสอนวิธีการเซตก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ permission นะครับ ก็ทำการรันเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ พอขึ้น House all ให้เราทำการเออกด stop ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปดูในเอ่อโฟลเดอร์ plugin นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์โฟลเดอร์ iconomy มานะครับ อ่า ให้เข้าไปในโฟลเดอร์ iconomy แล้วครับ อย่างแรกก็เข้าไปไล่ทีละอันเนาะ เอานี้ก่อนนะครับ เปิดด้วย edit with notepad นะครับผม ไม่มีหาอะไรเลยนะครับ ก็ปิดแม่งครับ ปิดไปนะครับ config มีแน่นอนนะ เปิดด้วย edit with notepad นะครับ ใครที่ไม่มี edit with notepad อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ไว้ข้างล่างใต้ description ไว้แล้วกันนะครับ เพราะมันจำเป็นมากครับสำหรับการเอ่อควบคู่กับปลั๊กอิน Minecraft นะครับผม ต่อมานะครับก็เลื่อนลงมาครับดูตรงนี้ครับนี่คือสกุลเงินนะครับสกุลเงินอันนี้สกุลเงินด้านหน้านะครับอันนี้สกุลเงินหลังจุดนะครับนี่นี่ดูหลังจุดนะครับ เออวันนี้เราก็จะมาสอนเซตไทยแล้วกันนะอ่ะเซตไทยง่ายๆง่ายๆก็ทำการลบครับลบ พิมพ์แบบว่าบาทนะครับ บางคน อาจจะส่งว่าเฮ้ยพี่ทำไมแม่งขึ้นภาษานี้วะ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเออให้ทำการลบก่อน เข้าไปที่เข้ารหัสข้อมูลนะครับอ่าเข้ารหัสข้อมูลอันนี้นะครับ กดอ้าวกดเข้ารหัสข้อมูลแบบ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับผม ให้ลองพิมพ์ไทยดูนะครับว่าจะได้ไหม เนี่ยไม่ต่างอะไรเหมือนเดิมนะครับเข้าผิดอันนะครับ เข้ารหัสข้อมูลเข้ารหัสข้อมูลแบบ ยู ที เอฟ แปด นะครับอันนี้นะครับอ่า แค่นี้เราก็พิมพ์ไทยได้แล้วนะครับ ได้ได้ได้ ครับอ่าเราก็จะพิมพ์ว่า บาทใช่ไหม อ่าลบตรงนี้นะครับลบลบด้านหลังด้วยนะครับอ่าบาท อันนี้หลังจุดของประเทศไทยเราก็ใช้สตังค์นะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องเป็นสตังค์ด้วยนะครับ เงินเริ่มต้นนั่นก็คือแบบ คนที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟเราเป็นครั้งแรกเนี่ยเพิ่งรู้จักเซิร์ฟเราแบบโอ้โหเพิ่งรู้จักเลยอย่างนี้นะ จะให้เขาเงินได้เงินสักเท่าไหร่นะครับเราตั้งเป็นเออเท่าไหร่ดีวะห้าสิบแล้วกัน ห้าสิบบาทจุดห้าสตังค์แม่งไม่เอาอะศูนย์พอ ครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีเซตหาอะไรแล้วนะครับ เอ่ออันนี้เอ่อ table table ต้องเป็น iconomy นะครับ เอออันนี้เดี๋ยวเราค่อยสอนทีหลังว่ามันคืออะไรนะครับผม อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่าไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรหมดแล้ว ให้ทำการเออเลื่อนมันขึ้นมาก่อน ครับอ่าดูในภาษาไทยนะครับ ถ้าเกิดเรากดบันทึกไปเลยเนี่ยจะทำให้ plugin error นะครับหรือ plugin bug ก็คือมันจะไม่ขึ้นเป็นบาทให้นะครับให้เราเข้ารหัสข้อมูลอีกรอบหนึ่งครับ เข้ารหัสแบบ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับที่ผมเข้าไปผิดรอบแรกนะครับ มันจะขึ้นภาษาอาหารนี้มาครับไม่ต้องตกใจนะครับ ทำการกดบันทึกไปเลยนะครับ ต่อมาคือโฟลเดอร์ ไม่ต่อมาคืออันนี้นะครับ มีมีหรือเปล่าไม่รู้อ๋อมีมีมีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเข้ารหัสข้อมูลเข้ารหัสข้อมูลแบบ ยู ที เอฟ นะครับ ยู ที เอฟ แปด ครับเปลี่ยนตรงนี้ครับ money นะเป็น money เป็นเอ่อเงินนะครับอ้าว เงินนะครับ ต่อมาแบงค์ครับธนาคารครับ ธนาคารครับ อันนี้เราสอนแบบเออเราสอนแบบแค่พอขั้นพื้นฐานนะครับส่วนในข้างล่างนี้เดี๋ยว ค่อยว่ากันไม่ค่อยว่ากันไม่สอนแหละเออแล้วเข้ารหัสข้อมูลแบบ เอ เอ็น เอส ไอ เหมือนเดิมครับก็จะขึ้นอย่างนี้แหละ แล้วกดบันทึกไปนะครับ กดออกมา อ่ะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งรัน ไปดูในส่วนของ permission กันก่อนนั่นเอง Permission ตรงนี้นะครับ ผมขอแนะนำเลย ผมผมไม่รู้นะครับว่าพวกคุณจะเอ่อใส่อะไรกันไปนะครับ แต่ผมใส่ อันนี้ไปนะครับ Pay นั่นก็คือการโอนเงินนะครับ สมมติ คนเอ่อสมมติคุณนนนี่จะขายเออ Protect ให้ผมเนี่ย ในราคา ห้าพัน บาทอย่างเงี้ย เขาก็โยน คือคุณคือผมเนี่ย ก็ต้องโอนเงินให้เขาก่อน ก็คือต้องใช้ permission อันนี้นะครับ โอนเงินให้เขาเสร็จแล้วเขาต้องโยน หิน protect มาให้เราเอออะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะก็เอาไปใส่กันนะครับ ก็เข้าไปในโฟลเดอร์ Group Manager นะครับ เข้าไปที่ Words นะครับ Word อีกรอบหนึ่ง แล้วเข้าไปใน Group นะครับ เปิดด้วย Edit with Notepad นะครับ ใส่ตรงนี้แม่งนะครับ อ่า ใส่อย่างนี้เลยนะครับ อ่า กดบันทึกเลยนะครับ จบ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ทำการ รันเซิร์ฟเวอร์เลย อ่า เข้าเซิร์ฟเข้า Minecraft นะครับ สามารถดูตรงนี้ได้ครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นนะครับ Group Manager Package Permission Update นะครับ จะอัปเดต อ่า หน้าจอกว้างก่อน อ่า เขาก็เข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์ครับ ลองทดลองกันดูนะครับ อ่า มาแล้วนะครับผม ครับ ก็พอเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ อ่า ก็เราจะดู เงินกันก่อนนะครับ อ่า พิมพ์ไปว่าทับ money นะครับ อ่า ครับ มันก็จะขึ้นมาครับ ดูดีๆนะครับ มันเงินนะครับ ขึ้นเงินธนาคาร ห้าสิบ บาทเนี่ย ที่เราตั้งไว้นะครับผม ก็คือผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ อ่า ครับ ต่อไปครับ พิมพ์ว่าทับ money help นะครับ H E L P help สำหรับแอดมินครับ พวกแอดมิน ครับ money name นะครับ money name เออ เรา เราจะหาตัวช่วยนะครับ คือ ใครวะ เออ คุณวิสตอรี่นะครับ เอ้ย ไม่เอาคุณนนนี่ดีกว่า เอ้ย มันเข้าเซิร์ฟไม่ได้ดีกว่า อ่า นี่นะครับ เราจะเปิด เอ่อ วิตอรี่ไว้ด้านข้างนะครับ โอ้แม่งด้านข้างชิบหาย <laughs> ดูสภาพรันทดจริง เออ มานี้กัน อ่ะ อ่า เข้าเซิร์ฟเวอร์เราครับ อ่า เด้งชิบหาย ช่างมันครับ แต่คุณ เอ่อ แต่วิตอรี่นี่อยู่ใน เอ่อ ใน whitelist อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถพิมพ์ว่าทับ money name ครับ name ชื่อคนนะ เว้นวรรคตามด้วย name นะครับ อ่า เอาวิตอรี่ครับ ครับ มันก็จะขึ้นตัวหนังสือสีแดงมานะครับ ก็คือตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราสามารถ เห็นได้นะครับ เราสามารถเช็คเงินตนเองได้นะ นี่ฮะ มาขึ้นนี้ครับ เงินของเอ่อวิตอรี่ศูนย์หนึ่งครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ บาทอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปครับ Money Top นะครับ Money Top Money Top ก็คือเงินสูงสุดในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ นี่ Top นี่ครับ มันจะขึ้นมากระดาษนะครับ อ่า นี่คนแรกครับ Victory ศูนย์หนึ่งคือผมมีเงินอยู่ห้าสิบบาทแล้วตอนนี้ คือผมใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เห็นไหมเออ ต่อไปครับ Money Pay นะครับ ที่ผมบอกให้คุณใส่เออ permission ไปนะครับ คือว่าเป็นการโอนเงินนะครับ Pay เออคุณ Victory ครับเว้นวรรคตามด้วยระบุเงินนะครับ ก็อ่าสักประมาณห้าร้อยบาทครับ แล้วเขาก็จะขึ้นตัวหนังสือสีแดงมา เพราะว่า เพราะว่าเขามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่าส่วนหนึ่งเนี่ย error เลย sorry เลยนะช่างมันนะครับ Money Clear กับ Money Remove เอออย่าอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เออ Remove นี่คือการลบเงินนะครับ ออกจากคนคนนั้นนะครับ อ่า ต่อมา Money Jill นะครับ เอ้ย Money อะไรวะ ที่มันจะ ที่มันเอออะไรวะ ให้เงินนะครับ ช่างมันช่างมัน เราขอเรียกว่าจิวแล้วกันนะ Money จิวนะครับ ตามด้วยชื่อคนนะคุณวิตอรี่นะครับ เงินนะครับ สมมติห้าร้อยบาทนี้ อ่ะมันก็ขึ้นงี้อีกแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ครับ ผมได้เอ่อทำการโอนโอนเงินนะครับ โอนเงินให้ตนเองห้าร้อยบาทนะครับ แล้วอ่าลองเช็คลองลองเช็คเงินดูนะครับ ครับมันจะขึ้นว่าธนาคารห้าร้อยสิบบาทนะครับ แต่น้องๆบางคนเนี่ยอาจจะดูคลิปของคนอื่นมาว่าเฮ้ยต้องพิมพ์ว่า money set แล้วตามด้วยชื่อคนแล้วก็ระบุเงินนะครับ ถ้าเกิดทำงั้นนะทำได้ครับแต่ว่าเงินยังไม่เข้าอ่ะสมมุตินะตอนนี้ผมมีอยู่เงินอยู่ห้าร้อยห้าสิบบาท แล้วเราลองใช้คำสั่ง money set นะครับ money set ศูนย์หนึ่งใช่ไหมตามด้วยเงินนะสมมติอ่ะผมจะเอาเงินให้ตัวเองพันบาทใช่ไหมต้องรวมกับอันในในธนาคารก็เป็นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท แต่พอเราใช้ money set ไปเนี่ยเดี๋ยวก่อน พอเราใช้ money set ไปเนี่ยครับ มันจะขึ้นแค่พันบาทอ่ะดูครับมันก็ขึ้นครับ มีเงินอยู่พันบาทอ่ะลองเช็คดูนะครับ นี่ครับนะพันบาทเรียบร้อยแล้วครับ คือถ้าเกิดจะเอาเงินให้ตนเองเนี่ยทำอย่างนี้ทำได้ครับ แต่เกิดจะเอาให้คนอื่นเนี่ย ผมขอแนะนำใช้ Money Jill ครับ เพราะว่าเงินมันจะได้สมทบกับอันเก่าด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับคำสั่งอันนี้เออผมขอเว้นไว้กันครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่อันสุดท้ายนี่เป็นเออเป็นคำสั่งล้างล้างเงินทั้งหมดครับ สมมติเราพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมเงินเงินของเราตอนนี้มีอยู่พันบาทใช่ไหมพอเราล้างไปปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นว่า delete all นะครับ ก็คือลบเงินลบเงินทั้งหมดนะครับ ก็จะกลับมาอยู่ห้าสิบบาท เงินเริ่มต้นหมดเลยนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับ อ่านะครับ เนี่ยแหละครับ คำสั่งของมันก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนพวกตัวโหลดอะไรเนี่ย หรือเว็บอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างล่างใต้ลิงก์ description ไว้ให้แล้วกันเนาะ อืม บ๊ายบายครับ